ตำตำตำไปเลยเรียกกัปตันแจ็คมาสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะพบกับ PEDPALO Team Fortress นะครับตอนนี้เรามาเล่นเกมเอ่อ Team Fortress นะในเซิร์ฟเอ่อ Asian Gamer Balloon Racer นะฮะก็ตอนนี้ผมอยู่ในยาน <laughs> อยู่ในบอลลูนสีแดงนะฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวไปเป็นตัวอื่นนะเพราะตัวดีโมแมนไม่เหมาะกับการที่จะมาตรงนี้ เราลงแล้วยึดยึดยึด ใครมายิงปิ้ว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  ยึด เราต้องยึดนะฮะ โอเคเราต้องรอ ปกป้องที่นี่ ปกป้องที่นี่ จะชนะแล้วอีกนิดเดียวเราก็ชนะแล้ว โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยพระเจ้าช่วยอ้า ไม่ โอ้โหสเกล สเกลตัวเธอก็ ขึ้นยานแล้ว เอ้ย เอา ใครยิงเรา เอ้ยโอ้โหโดนมีดฟันเลย เล่นกัน มันดีฮะแมปเป็นแมปสร้างเอง เอ้ย เอ้ย ลงมาสิลงมา ขึ้นมาใช่ไหมอุ้ย เอ้ยเอ้ยเจ็บเลยสิท่า โอ้ ซ่อนตัวกันโอ้ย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  ฮิว ฮิวหน่อย Dispenser here.
Deploy a dispenser here. Deploy a dispenser here.
อ้าวชนะแล้ว เย้บอลลูนพังแล้ว อ้าว เดิบ สวัสดีครับ Lock the door. มันน่า ยิง มันน่ายิง สวัสดี เปิดเปิดเปิดขับใครจะขับเราผมผมขับไม่เป็นนะครับ two one เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย มาจากไหนเนี่ย ขับไงเนี่ยเฮ้ยขับไม่เป็น ต้องยืนอ๋อต้องยืนอยู่ตรงนี้แหม เป็นไหมเนี่ยเฮ้ย แหม ตื่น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 โหเหมาะกับการใส่เสียงเพลงนี้มาก ตื่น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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยอะไรวะ ไม่โดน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  ไม่โดน ไม่โดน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  ยึดเหรอ ว้าย ลงน้ำได้ไม่ต้องห่วง ถอยไปพี่มาแล้ว ยึด โอ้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 ลืมไปมันห้ามห้ามห้าม ขี้โกงเกิน ไม่ให้ยึดหรอกนะ อะไรอะไร อะไรไม่ให้ยึดหรอกหมอหมอหมอ อะไรเหรอเฮ้ย หมอหมอหมอ เอ้ยหมอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยปืนใหม่ จัดไปเอาของไหนทิ้งดี ของเก่าๆทิ้งให้หมด เจ้าทำอะไรอยู่เฮฟวี่มันยึดแล้วเห็นไหมเนี่ย รอข้าก่อนสิเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยึด โถ่เอ้ย เอ้ยปะโถเอ้ย ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้ว อย่าอย่าสเกล เจ้าต้องปกป้องที่นี่ให้ได้ดีมากรอข้าเกิดก่อน แผลเล่นคนเดียว โอ้ปิงแปดสิบสี่ยังพอไหว เยี่ยม เฮ้ยยะ เฮ้ยยะไม่มีใครยึดได้หรอกนะ เอ้ย มันจะปีนขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย กลัวมันจะปีนขึ้นมาบนเรือ มองไม่เห็นน่ะ ยึดเร็วยึดเร็ว เฮ้อเรียบร้อย เราได้เปรียบแล้ว ย่า โหมันเผาในน้ำได้ด้วยเหรอนะ Reload reloading fire สปายมีสปายฮะ เราต้องดักมันตรงนี้เลยนะ ลงมาแทงเลยนะ ยึดเลยยึดยึด โอ้ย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  ยึดยึดยึดครับยึดยึดโอ้ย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  เจ้าแพ้แล้ว สีน้ำแดง <laughs> เฮ้ย ยึดได้แล้วขึ้นขึ้นเรือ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 เร็ว ขึ้นเรือแล้ว อุ้ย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 ตายตายตาย อ้าว <laughs> ขาตัวอะไรได้นะ เอสโกรสกันเด ต้องรอก่อนรอ รอ โอเคโอ้ย เดี๋ยวสิ ดีมากพลทหารอุ้ย เราต้องขับเรือต่อตึนดึนตึนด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 ึนไปไป ฮ่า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 ตึนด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 ึนใครไปถึงที่นู่นแล้ว เราต้องชาร์จยิงเราเสียว่ามันจะถึงไหม เอ้ย มันลงน้ำอะ ไม่เป็นไร เราจะเอาบอลลูนมาต่อ speed เต็มห้าตอนนี้ อ่า speed เต็มห้าเลยอ่ามี teleport ให้ด้วย เยี่ยมมาทีนี้เยี่ยมเลยละ เอ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยค้างค้างอะไรเนี่ยโอ้ใครมาเกิดอะไรแถวนี้ ไปเรื่อยๆพลทหาร มันมากันแล้ว speed พวกมันเต็มเจ็ดแล้ว โอ้ยติดติด ครับ Incoming ที่นั่นแหละที่เราจะยึด แหมหอดูดาวโอ้ยทำไมร้อนจังเลยเนี่ยฮะ อ๋อนี่เปิดแอร์อยู่เหรอ โอ้ ร้อนมากๆเลยเนี่ยฮะ ยึดอุ้ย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 เฉียวเฉียวเฉียวหัวชีเฉียวหัวได้ พวกเจ้าอยากเล่นแบบนี้ใช่ไหม อะไรมา yes yes ว้าวพระเจ้าช่วยลืมดูด้านหลัง ฮึม ในเมื่อเขาเล่นความเร็วอย่างนี้เราก็ต้องเล่นเป็นเอ้ย เล่นเป็นอะไรดี เฮ้ย เราก็เอ้ยช่างเถอะเราเป็นนี่แหละ เพราะด่านแบบนี้เราต้องใช้แบบนี้ เพราะมีอยู่ทางเดียวเท่านั้น ไฟนอลโฮ กลัวสปายขึ้นมาในนี้ อ้าวเฮ้ย stalemate เอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้มันหนอนนึกว่าระเบิด <laughs> เรียบร้อยโดนแทง อะไรครับ โอเคอย่างไรก็ตามนี้ครับไปแล้วครับ